สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ตอนเที่ยงนะผู้ชมนะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตดีๆมีให้ดูเช้าเที่ยงเย็นเลยนะผู้ชมวันนี้เรามาลุยกันที่ Siam855 อีกเช่นเคยเหมือนตอนเช้านะผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกที่นี่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะผู้ชมนะมาร่วมสนุกกันได้เลยโอ้โหเมื่อเช้านี้เล่นเป็นเกมของค่าย Micro Gaming กับ Breakaway Deluxe เกมนี้มาดีนะมันจะหมดก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูเมื่อเช้ากันก่อนแล้วกันตอนเที่ยงจะเป็นเกมอะไรเนี่ยตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยจ้า โอเคอันนี้ก็ยังอยู่ของค่าย Micro Gaming นะชื่อเกมว่า Zeus Ancient for Two นั่นเองนะวันนี้เรามีมาที่ 2,600 จากมื้อเช้าใช่ไหมที่เราขึ้นมาเนาะวันนี้เราจะเล่นตาละ35แล้วกันนะ มารายการจ่ายมี10รายเท่านั้นเลยมี Rolling Reel ครับมีโอกาสที่จะเป็นของดีมีตัวช่วยด้วยครับ free spin นี้ต้องมา3ตัวขึ้นไปนะ3ตัว4ตัว5ตัวก็จะได้ free spin มากขึ้นตามลำดับเนาะส่วนสัญลักษณ์นี้เป็น Y นี่คือรายการจ่ายมากสุดไปน้อยสุดนั่นเอง โอเค เราใส่ไปเลยครับวันนี้100ทีจวดเรามีมาที่ 2,600 นะคุณผู้ชม เฮ้ยอุ้ยอ๋อมันเรียงจากหลังมาหน้าก็ได้แล้วมันเป็นการเก็บ combo ด้วยนะมีคูณ1คูณ2คูณ3คูณ7นะแต่พอได้เข้าไปใน free game เนี่ยตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ถือว่าทำได้ดีอยู่นะเกมเนี้ย ปืบ โอ้โห โอ้ คือเกมนี้มันติดอยู่อย่างไรคือมันแบบว่ารายการจ่ายมันค่อนข้างน้อยอ่ะ โอ้เป็นคูณ2อ่ะเป็นคูณ1เหมือนเดิม เอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เป็นยากจักกันน้อย เอามา 2,100 แล้วเด้อบัดนี้ ฟรึบ โอ้โห ขาดอีกอันเดียวเนี่ยฟรีเกมได้เลยนะน่ะ ว้าว ฟรีเกมปะเนี่ย เข้าฟรีเกมปะเนี่ยเอาไม่ได้เหรอ เอ้า ฟรีเกมมันคืออันไหนวะน่ะผมงงๆนะขออภัยครับผมถ้าผมเข้าใจผิดเนาะ เอ้า เนี่ยมา3อันอีกแล้ว หรือมันต้องเอ้า เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน นี่ไงเป็นสัญลักษณ์ free spin เนี่ย อ๋อมันเรียงจากอ๋อต้องเรียงจากอ๋อขออภัยด้วยครับมันต้องเรียงจากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้ายเท่านั้นเลยต้องมาแถวติดกันน่ะอ๋อ ถึงว่าแหละไม่ได้นะ เปิบโอ้ย โอ้โหบรุบ สามารถได้เป็นคูณ2นะไม่ได้ค่อยได้คูณเยอะสักเท่าไหร่เลยอ่ะ โอ้โหมาเรื่อยๆเลยนั่นน่ะ โอ้โห นิ่งเวอร์ คือตอนนี้ล่ะผมว่าเราต้องขยับอีกสักนิดหนึ่งดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เปิบ สักนิดนึงสวย โอ้เราเหลือ 1,900 แล้วนะเนี่ยเราอะ ค่อนข้างมายากอยู่นะเนี่ย โอ้ยสายฟ้าอันนี้มันอยู่ที่ค่าย ไมโครเกมมิ่งเหมือนกันนะครับเกมนี้ ถือว่าเฟี้ยวอยู่เหมือนกัน บึบ โอ้โห ขอแค่เรียงจากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้ายเท่านั้นเลยนะครับไม่งั้นไม่ได้อ่ะ โอ้เป็นงูน้อย โอ้โหแล้ว 1,700 แล้วเด้อลูกพี่ ผมว่าเราอาจจะต้องขยับสักนิดนึงแล้วอ่ะ รู้สึกว่าไม่มาเลยแฮะ มา60ไป อุ้ย ฟอุ้ย คือมันต้องเรียงมาจากแถวหนึ่งอ่ะมันก็เลยยากๆอยู่นะฟรีเกมเข้าเกมในเกมซูดเนี่ยบรึบ โอ้โหพันซอง พันซองสุดท้าย เฮ้ย โอ้เอาแล้ววะอย่าโอ้มาไปแล้วโอ้มีการเบ่งกล้ามซูดด้วยครับเมื่อกี้ โอ้โหแล้วก็หายไปเลย โอ้นึกว่าจะให้นะเนี่ย เอาหน่อยโว้ยเอาหน่อยโว้ย โอ้โหแล้ว160กว่าแล้วว่ะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย อู้เข้าฟรีเกมใช่ไหมนี่ เมื่อกี้ผมก็งงกับการเข้า free spin ผมก็นั่งลุ้นอยู่นะว่ามันจะมาหรือเปล่า โอเคครับมา ลุยเพื่อน เอา พอจบฟรีเกมนี้ผมน่าจะเลิกนะเนี่ย โอ้โห อู้342เลยเว้ยแล้วเป็นคูณ7ด้วยนะเนี่ย ไปต่อเพื่อน ปืบ200 กว่า โอ้ได้1,000 กว่าแล้วอะ โอ้จบนี้น่าจะเลิกเลยครับเนี่ย โอ้ถ้าเป็นคูณ3มันเนิบโอ้ย ฟรีเกมเกือบได้โอ้นี่วันนี้เราเล่นมา10 กว่านาทีนะโอ้โหนานจัดเลยวันนี้ เอาละเว้ยมาดีมาดีโอ้โห เอาแล้ว มาดีอย่างนี้ ครั้งสุดท้ายครับ น่าจะได้เลิกนะครับเนี่ยโอเคคุณผู้ชม ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะน่ะ โอ้โห พอแล้วพอแล้วโอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้เอาเป็นประมาณนี้โอ้โหดูฝนเทลงมาเทลงมา <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเกมนี้ก็อยู่ที่ค่ายไมโครเกมมิ่งมาร่วมสนุกกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันตอนเย็นเด้อ